ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม คลิป ของผมนะครับในวันนี้ ก็ผมก็ ทำงานเป็นนิติกรนะครับให้กับ หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานหนึ่งนะครับ ก็มีหน้าที่เกี่ยวกับ การดูเรื่อง ของกฎหมายทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การบังคับใช้กฎหมายหลายๆตัวนะครับ วันนี้ก็คือวันดีวันหนึ่งครับพอดีผม เสร็จธุระจากการสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ได้ สักครู่นะครับก็รู้สึกจิตใจ สงบดีนะครับ ก็ คือว่าผมก็ยังไม่ได้เตรียมตัว ที่จะพูดอะไรเนาะ พอดีว่า มันเป็นวันว่างของผมพอดี ก็ ผมก็อยากจะหาอะไรทำคลิปไว้ลงใน YouTube ก็คิดได้ว่าเราควรจะ เอาเรื่องอะไรมาพูดกันดี ให้เข้ากับเหตุการณ์ เมื่อสักครู่ก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนาะ ก็ผมก็สนใจจากเมื่อก่อนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยไม่เคยสนใจในเรื่อง ธรรมะ เท่าไหร่นะครับ มาถึงวันนี้ก็เข้าใจเรื่อง ธรรมะบ้างพอสมควรแล้วก็พยายาม หาความรู้ มา ทำให้เราเกิดความเข้าใจในการใช้ชีวิต ประจำวัน หลักๆก็คือผมเมื่อก่อนไม่เคยถามตัวเองว่า ชีวิตเราเกิดมา ทำไม มีแต่ว่าชีวิตเราเกิดมาเราต้องหา อะไรหาให้ได้เท่าไหร่ ให้รวยให้มี เงินเยอะๆให้มีชื่อเสียงให้มี อำนาจ ให้มีลาภให้มีบารมีเราคิดอยู่แค่นี้เมื่อก่อนนี้ผมก็คิดอยู่แค่นี้ หลังจากมัน ผ่านไปผ่านไปนะครับประสบการณ์ของคนเราเนี่ย ก็ผมปัจจุบันนี้ก็คืออายุ41แล้วนะครับ ก็ ผ่านประสบการณ์ชีวิต มาหลากหลายรูปแบบ ทำงานมาก็ค่อนข้างจะหลายที่นะครับ ผมเริ่มรับราชการครั้งแรกก็ ด้วยการเป็นทหารก่อนนะครับ เป็นนายสิบตรีนะครับสิบตรีแล้วผมก็ ไปทำงานที่ หน่วยงานอื่นนะครับ ก็ สนุกดีครับเป็นรสชาติชีวิตผมรับราชการมาประมาณ16 ปีเห็นจะได้นะครับ16 ปี สนุกมีประสบการณ์ มี เรื่องหลายเรื่อง ที่ ทำให้เราณตอนนั้นมาถึงตอนนี้ทำให้เราคิดว่า เอ๊ะมันก็ตรงกับ หลักธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่า โดยเฉพาะหลักในเรื่อง ของหลักของเรื่องไตรลักษณ์เนาะไตรลักษณ์ก็คือหลัก ไตรลักษณ์ก็คือไตรก็คือ3นะครับลักษณ์ก็คือลักษณ์ รูปแบบ3อย่างเนาะที่มันจะต้องเกิด กับ ทุกชีวิตนะตามหลักธรรมะก็คือ อนิจจังนะครับความไม่เที่ยง ครับ ทุกขังนะครับความเป็นทุกข์นะแล้วก็ อนัตตานะครับความไม่มีตัวไม่มีตนนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยอย่างแรกก็คือ1มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราได้เที่ยงแท้ตลอดไปผมเกิดมาเป็นเด็ก จากเด็กก็กลายเป็นคน หนุ่มวัยรุ่นใช่ไหมครับพอวัยรุ่นเสร็จตอนนี้ก็เป็นคนวัยกลางคนนะครับ พอวัยกลางคนเสร็จอีก10 ปีก็เป็นคนวัยชรา เห็นไหมครับ ก็ เป็นเรื่อง อนิจจังพอผมชราแล้วสุดท้ายผมก็ ต้อง ตายอยู่ดีเนาะอันนี้ก็คืออนิจจัง อนิจจังมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงที่คงเดิมขนาดเวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรที่จะไปหยุดเวลามันได้ เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ทุกขังนะครับข้อที่2ทุกขัง ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือ ทำให้เรา เกิดแต่ความทุกข์ เนาะ สิ่งที่เราได้มาที่เราต้องการได้ผมสอบราชการได้เนี่ยผมดีใจมากเลยผมได้รับราชการผมมีงานทำแต่พอมาทำจริงๆปุ๊บดีใจได้แค่วันสองวัน พอมาทำงานจริงๆปุ๊บ ก็ปวดหัว หลายๆอย่างเนาะมันก็มีเรื่องให้คิด ให้วิตกให้กังวล โดยเฉพาะข้าราชการสมัยนี้ก็ มีกฎหมายหลายตัวหลายฉบับที่ต้องคอยระมัดระวัง แล้วก็มีหน่วยตรวจสอบนะครับ ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ ของตัวเองได้มากขึ้น การกระทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะครับถ้าทำถูก เขาก็เฉยๆนะ ในชีวิตข้าราชการนะครับทำดีทำถูกทำเยี่ยมเขาก็เฉยๆ แต่ถ้าทำผิดทำพลาด ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานี่เขาก็จะซ้ำเติมเรา นี่แหละมันเป็นความกังวล ก็คือความทุกข์ความเครียดนั่นแหละก็ถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือความทุกข์ มีงานทำแล้ว มีความสุขแล้ว มันจะสุขตลอดไปก็ไม่ได้เห็นไหมครับมันก็ ย้อนกลับมาถึงหลักของอนิจจังเลยก็มันไม่เที่ยงนะครับ มีความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาวมันก็มีความทุกข์ ครับ อนัตตาก็คือความไม่มีตัวตนเนาะอันเนี้ย ความไม่มีตัวตน ในที่นี้ก็คือ สิ่งที่เราเห็นที่เราคิดว่ามันเป็น ตัวเราของเราเป็นชื่อเสียง เป็นเกียรติยศ เป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวาร พวกนี้มันไม่ใช่ตัวตนหรอกสิ่งที่เราไปยึด ตัวพวกนี้แหละ ยึดว่ามันเป็นนั่นยึดว่ามันเป็นนี่นะทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา มันก็เหมือนกับการเราไปสมมุติน่ะสมมุติว่า ผมเนี่ยเป็นนิติกรเนี่ยผมก็สมมุติตัวเอง ไปติดกับสิ่งที่ผมสมมุติทั้งๆที่มันไม่มีตัวไม่มีตนหรอก ไอ้นิติกรในโลกไม่มีหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่เราอุปโลกน์ขึ้นมา ว่าคนนั้นเป็น ตำรวจเป็นผู้กำกับคนนี้เป็น นายอำเภอเป็นผู้ว่า คนนั้นเป็นอธิบดีเป็นนายก นะครับ มันเป็นอนัตตา ก็คือมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอกครับมันเป็นสิ่งที่เราสมมติกันขึ้นมาเอง แล้วเราก็ยึดเกิดอุปทานยึดในสิ่งที่เรา สมมุติกันขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมะไตรลักษณ์ง่ายๆ3ประเด็นเนาะ3หัวข้อ ของคลิปนี้เอาง่ายๆก่อนครับวันนี้ แล้วอีกแถมนิดนึงก็ได้ครับก็คือ เรื่องของสมาธิเนาะ แล้ววิธี การทำอย่างไรให้เรามีความสุขผมก็ไปดูเนาะใน หลักธรรมคำสั่งสอนของพระธรรมพระพุทธเจ้านะครับ เขาก็บอกว่าแล้วผมก็นำมาใช้กับตัวเอง ได้พอสมควรและได้ระยะได้เวลาพอสมควรแล้วก็คือ เรื่องของศีลนะครับสมาธิ แล้วก็ปัญญาเนาะ ศีลในที่นี้ก็คือ เราก็จะต้องอบรมก็ผมก็พยายาม อบรมจิตใจของตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด กิเลส มันอยู่ในใจเนาะสนิมมันเกาะกิน อยู่ในใจเรานี่แหละกิเลสตัณหา ความยึดนะความอยาก ความโกรธความโลภความหลง นะ ถ้าเรารักษาศีลรักษากาย วาจาใจให้เราสงบนิ่ง นะครับทำให้ จิตใจมันสงบ จิตใจมันเย็นจิตใจมันมีความเมตตาเนี่ย ตอนนี้เราก็จะไปรักษาสมาธิในลำดับที่2ต่อ การทำสมาธิก็มีหลายระดับ มีทั้งระดับทำให้เป็นคณิกะสมาธิก็คือสมาธิเล็กๆน้อยๆ นะครับ แล้วก็ สมาธิจนถึงขนาดปัสสัทธิใช่ไหมแน่วแน่แนบแน่น อยู่ในจิต หนึ่งเดียวอย่างนี้นะครับว่างเปล่าอยู่กับความว่างเปล่า ส่วนภาวนา ก็คือการศึกษา ให้รู้เห็นถึงกฎไตรลักษณ์อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาพยายามทำจิตใจเรา ให้เข้าใจให้ซาบซึมอยู่กับ หลักธรรมข้อนี้แล้วก็หลักธรรมข้ออื่นๆนี่แหละครับ ก็นำความสุขมาให้ทำให้ผมไม่เกิดความยึดติดในลาภในยศในชื่อเสียง วันนี้ผมกล้าพูดว่าผม พร้อมที่จะสละทุกอย่างแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปฆ่าตัวตายนะ หมายความว่าผมก็พร้อมที่จะ ไม่ยึดติดกับ ชื่อเสียงเงินตาตำแหน่ง แห่งที่ แม้กระทั่งผมจะมีลูกผมจะมีเมียเนี่ย ผมก็ไม่ยึดติดเนาะ ผมพร้อมที่จะบวชผมอยากจะบวชนะ บวชแล้วก็ไม่สึกเลย แบบเนี้ยอยากจะไปทำวิปัสสนากรรมฐานทำสมาธิ ให้มันสงบทำจิตใจให้เรานิ่งสงบ เพราะผมเชื่อว่าคนเราเนี่ย มันตายไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตายไปแล้วตายเลยมันต้องไปเกิดใหม่ ภพไหนภพหนึ่งนั่นแหละ ชาติใดชาติหนึ่งแหละ แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน บอกเนาะใน คำพุทธพจน์เนาะพุทธวจนะนะครับเขาบอกว่า คนเราตายไปเนี่ย ถ้า พ้น ถึงขั้นโสดาบันขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่กลับมาเวียนว่าย เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเนาะผมก็กลัวมากเลย ผมก็พยายามทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเอง เมื่อเชื่อได้ว่าเมื่อตัวเองตายแล้ว ก็จะไม่ตกไปอยู่ในอบายภูมิภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานหรือเปรต หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันต่ำกว่ามนุษย์นะเนาะ อย่างน้อยก็การันตีไปเลยว่าผม ชาติหน้าถ้าตายไปแล้วก็ขอก็เกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือไม่ก็พรหมหรือไม่ก็นิพพานไปเลย นะครับ เนาะวันนี้ก็ อากาศเย็นสบายฝนตกช่วงเย็น ทำให้วันนี้ จิตใจเราแช่มชื่นสดใสเบิกบาน วันนี้ก็เป็นวันที่9กรกฎาคมนะครับ2565 วันที่ 12เนาะก็จะเป็นวัน อาสาฬหบูชาใช่ไหมครับ วันที่13ก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ครับ เอ้ยวันที่12วันที่13จะเป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่14จะเป็นวัน เข้าพรรษานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้จงมีความสุขนะครับ มีความเจริญในศีล ในธรรมะ นะครับในสมาธิ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจนะครับ มีความสงบ มีความวิเวกในจิตใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะ เล่าในเรื่องราวของธรรมะ สอดแทรกกับกฎหมายนะครับผมก็หรือไม่ก็อาจจะไปเป็นทริปเที่ยวทริปพาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปโดยเฉพาะ เที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า สวัสดีครับ